สวัสดีค่ะ มาชวนกินข้าวอีกแล้วค่ะ กับข้าวแบบบ้านๆ แบบบ้านที่สุดนะจ๊ะ นึ่งปลาแดก บ่มีหม่องปิ้งก็นึ่งเอาค่ะ กับผักนะคะ มะเขือ เป็นคนมักกินมะเขือจ้ะ มะเขือทุกชนิด มะแขว้งขม มะแขว้งไทยจ้ะ คือมะเขือเปราะ มะเขือม่วง มะเขือขาว มะเขือเขียวค่ะ กับมีหัวหอมนำเด้อจ้ะ เพราะว่าแป้งนี่สิแบบถ้ากินปิ้งปลาเค็ม ปิ้งปลาแดกนี่ โอ้ ต้นหอมนี่คักแท้เด้อจ้ะ เข้ากันขนาด กินเลยนะคะ มา มาค่ะทุกคน หัวหอมเอาเข้าเป็นหัวเลยค่ะ หัวน้อยๆ ดอก เผ็ด น้ำพริกแมงดาค่ะ แบบสุก กินข้าวกระปุกเลยนะคะ เพราะว่ามันสิหมดแล้ว แล้วก็เบิดเฮือนกินอยู่ผู้เดียวค่ะ ของแนวนี้เนี่ย ลูกผัวบ่กินนำ จ้ำ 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 หัวหอม กินทีละหัวไปเลย เลิศ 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 จ้ำปลาแดกนี่สุดยอดแล้วค่ะ <laughs> เจอกระดูก ปางปลา อยู่ในน้ำพริกแมงดา เขาเอิ้นหยังนะ ปลาร้าสับนะจ๊ะ แต่มีกลิ่นแมงดา อ่อนๆ ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย มักไผมักมันเนาะจ้ะ เอาปลาแซลมอนมาแลกนี่บ่ยอมเด้อค่ะ เป็นคนบ่มักนำจ้ะ กินได้คำเดียวปลาแซลมอน มันเป็นมันๆ เนาะ แต่ผู้มักก็มักค่ะ มีเนื้อแห้งด้วย อื้อหือ สุดยอด บ๊ายบายค่ะ